ฝนก็ตกพรำพรำฝนตกฝนตกฝนตกพรุ่งนี้ก็ไม่มีใครอยู่บ้านนี่ก็ <laughs> สงสารต้นไม้ก็เลย ลากเข้ามาไว้ตรง ข้างในนิดหน่อยนะคะสงสารดอกไม้กำลังบานสะพรั่ง นะคะ ป้าสะอ่อนบอพี่น้องพริก พริกก็กำลังขึ้นพริกเผ็ดเผ็ดนั่นนี่ปลูกพริกทานเองนะคะ vivi นะคะ vivi เป็นคนใจดีปลูกอะไรก็สวยแมนบ่มีปุ๋ยบ่มีอหย่างเดบังดูพี่น้อง เพราะว่า vivi ใส่ใจใส่นมสดกับไข่ไม่ใช่นม vivi นะคะใส่นมสดกับไข่ บ่มีปุ๋ยขี้งัวขี้ควายขี้ควายเหมือนบ้านเรานะคะ ถ้าคุณอยากให้ดอกไม้ที่บ้านคุณดกดกคุณต้องใส่ ไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ไก่ตีใส่นมยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะนมสดนะคะ อุ้ย ฝนไหม เก็บกระเป๋าเรียบร้อยค่ะพรุ่งนี้แท็กซี่มารับหกโมงเช้าไปเลยไปอิตาลีเจ็ดวันนะคะเพื่อนๆการที่เราห่วงหน้าพะวงหลัง <laughs> ขนาดขายบ้านแล้วก็ยัง ปลูกปลูกเอาไว้เผื่อเจ้าของใหม่เจ้าของใหม่ก็มาชมดีดีทำไมคุณเป็นคน จะให้เขาเขาอยากขนไปทิ้งก็เรื่องของเขานะคะปลูกเอาไว้ให้ เจ้าของใหม่จะเข้ามาอยู่อีกสี่เดือนก็บินกลับไทยแลนด์ มีอะไรมาแนะนำสำหรับคนไป Ferien นี่ค่ะน้ำอันนี้น้ำวิวิกอกเอาไว้ขวดเปล่าอย่าทิ้งนะคะขวดเปล่า ขวดเปล่าเวลาเราไม่อยู่บ้าน เทคนิคง่ายๆแลกเปลี่ยนกันค่ะviviบอก <gasps> viviบอก ถ้าviviไม่อยู่บ้านก็จะ กรอกน้ำใส่ขวด จะเป็นเดี๋ยวไปกรอกอีกสามสี่ขวดนี่สี่กระถาง กลับมาเขาก็จะได้สดชื่นเหมือนเดิม นี่ค่ะก็เอาที่แหลมๆเจาะเจาะรูเล็กๆเขาก็ค่อยๆซึม นะคะเทคนิคในการ กรอกน้ำใส่ขวดขวดเปล่าๆอย่าทิ้งนะคะ กรอกแล้วก็เจาะรูวิจะเจาะรูเล็กๆเรากลับมาหนึ่งอาทิตย์ ต้นไม้ของคุณก็ยังสดใส เหมือนเดิมเทคนิคง่ายๆ ในการดูแลกลับมาพริกviviก็จะโตโตพริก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  chili chili ฝรั่งเศส chili นะคะเทคนิคง่ายๆในการดูแล เวลาเราไม่อยู่บ้านเรามีน้ำมีขวดเปล่าเจาะรูเนี่ย เอาเข็มทิ่มรูเล็กๆมันก็จะหยอดป๊อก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 มันก็จะหยดป๊อกป๊อกลงไปต้นไม้ของคุณ นะคะเทคนิคง่ายๆในการดูแล ต้นไม้ นอกบ้านในบ้าน vivi เสียดายไงเขากำลังสวยใช่ไหมล่ะเรากำลังสวย พี่น้องเอ้ยมาเอาสะระแหน่ไปกินกับ ก้อยกับลาบกับป่นกับลาบแน่ เดนซี่เธอกำลังสวย แม่ไปเที่ยววีพูดกับดอกไม้ค่ะไม่ใช่เป็นบ้านนะ ต้นไม้ดอกไม้เขาก็มีชีวิตใช่ไหมคะ คนฉลาดเขาต้องคุยกับต้นไม้ต้นไม้ก็รักเราเราก็รักต้นไม้ ใช่ไหม เยอะแยะเต็มบ้านไปเลย สดชื่น ไปแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็ไปเดี๋ยวก็ไปลงเรือซาฟารี นอนในเรือ มีทุกอย่างในเรือครั้งหนึ่งในชีวิต จ่ายความสุข เพราะว่าเป็นวันเกิดของป้าปาสามีคุณสามีเขาแก่หกสิบเก้าเอามืออื่นเลขออกบ่ แก่หกสิบเก้า หกเก้าเก้าสองพระจานเอา บอกหวย <laughs> บอกหวยใคร หกเก้าเก้าสอง เก้าสอง หกสองเอาคือบางซานมันไม่มีที่ซื้อหรอกที่นี่ไปแล้วค่ะฝนตก ฝนตก